บัดนี้เนาะ
อยู่แล้วเนาะมันบ่ายสองโมงปลายแล้วบ่ไหวเด้นี่
เอ อ
ว่าจะออกไปกินข้าวอยู่พุ่นแล้วบันดง
อ๋ออยู่อยู่หม้องอันมีตลาดบ่อยู่หั้นน่ะ
มีพอแทนน่ะตลาดกับข้าวแล้วก็มีร้านกับข้าวมีเบิด
อ๋อ อืมๆๆอ๋อกินข้าว
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วจั่งช่วงแลงเราจะเข้ามาหาทางน้องเพิ่นใหม่อีก
อืมทางน้องเพิ่นใกล้สิไปโรงเรียนแล้วบ่
บ่บ่ได้ไปมื้อ
บ่ได้ไปบ่
มา
เอ่ออ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
เรียนน่าจะหยุดปีใหม่แล้ว
เออแสดงว่าน้องไชก็บ่ได้ไปเนาะ
มันใช้
โดยๆเจ้าบ่น้องชื่อน้องปูนาหั่นอ่าเจ้าอยู่กับไผล่ะ
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องโอ้น้องเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้อยู่กับน้องพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่โอ้แนมเข้าไปโอ้ปลากระป๋องบ่เตียงทองพี่น้องเทอเลออยู่เนาะ
โดย
<laughs> ได้เป็นแก่นเลยบ่น่ะ
โดย
อ่าได้
ลอยหมดนั้นลอย
เบิดแก่นน่ะร้อยหนึ่ง
โดย
ร้อยร้อยปอง
บ่แม่นลอยปอง
ร้อยหยังอะ
กลัวลอยปอง
กว่าร้อยปองอีก
โดย
อืมเจ้าอายุจักปีล่ะ
สิบสอง
สิบสองปี
โดย
เรียนอยู่ห้องปใดน่ะ
ห้องปหนึ่งหากะขาวมื้อนี้ก็บ่ฮู้
ห้อง ห้องปหนึ่ง
โดย
กำลังสิกำลังเข้าโรงเรียนนี่
โดย
อ้าวแต่กี้ไปอยู่ไสแต่กี้บ่ได้เข้าบ่
เอาน้อง
เอาน้อง
โดย
โอ้ตอนรุดที่รุดทางใหม่บัดนี้น่ะ
ว่าเขาสิเฮ็ดเรือนให้ใหม่
อ๋อสิเฮ็ดเรือนให้
โดย
โอ้คักแล้วซั้นเนาะ
โดย
อ่าดีใจนำน้องเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดเรือนใหม่เลยบัดนี้น่ะ
โดย
โอ้เพิ่นสิย่อให้มื้อใดล่ะ
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ทันรู้เนาะ
โดย
อืมอือๆอ่ามีแต่ว่าถ้ารอติดตามเบิ่งเนาะชาวลาวก็เป็นได้ฮ้องว่าจั่งใดซะฮ้องให้เว้าฟังเบิ่งดูหะ
มันเป็นศาสตร์ลาวศาสตร์ลาวตั้งแต่ได้มาเราทุกทั่วหน้าเสริมสุขสุขใจความแห้งร่วมจิตร่วมใจสมัครดีกันเป็นกันแบบเดียวเด็กเดียวป้องกันสาวนาสู่ซาทรงเกียรติของลาวสมเสยใส่สิทธิ์เป็นเจ้าและทั่วชนเผ่าสามือปากันขอให้เจ้าเอกภาพเป็นผู้เอกศาสตร์ของแม่รบกวนได้กระมวลได้เอกลักษณ์กันพระและสาละไว้ตัดสินใจร่วมสิทธิ์ลาวไปกษัตริย์ลาวไปเส้นความพัฒนา
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทางอ่าบ้านเรือนซานของทางน้องปูนาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลายๆท่านหลายๆ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะถ้าว่าทางบ่แสนได้ขึ้นมาแล้วก็แวะเยี่ยมยามถามไถ่เนาะอ่าเข้ามาหาทางน้องปูนาเพิ่นเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาตอนอ่าบ่ายๆโมงพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นใกล้สิไปโรงเรียนแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์พอดีเลยเนาะยังบ่ทันได้ อ่าแวะเข้าไปหาทาง อ่าน้องไซพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวแวะเข้าไปถามไถ่ทาง น้องปูนาเพิ่นก่อนแล้วก็จั่งช่วงตอน อ่าแลงๆพี่น้องเอ้ยจั่งสิ อ่าแวะถามไถ่เพิ่นเนาะ อ่าทาง เบาเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
สบายดีเด้อบ่เสียงเด
หาขโมยหมึกแดงกิ้น
อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย <laughs> ได้เริ่มแล้วบ่บัดนี้
ฮะ
หิวแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออ <laughs> อ๋ออยู่อยู่หม้องมันมีตลาดบ่อยู่หั่นน่ะ
อยู่แล้วเนาะ มันบ่ายสองโมงปลายแล้วบ่ไหวเด้นี่ ว่าจะออกไปกินข้าวอยู่พุ่นแล้วบ้านดง มีพอแทนนะตลาดกับข้าวแล้วก็มีร้านกับข้าวมีเบิด
อ๋อ อืมๆๆเอากินข้าว
เดี๋ยวออกไปกินข้าวก่อนแล้วจั่งสิช่วงแลงเราสิเข้ามาหาทางน้องเพิ่นใหม่อีก
อืมทางน้องเพิ่นใกล้สิไปโรงเรียนแล้วบ่
บ่บ่ได้ไปมื้อ
บ่ได้ไปบ่
มา
เอ่ออ๋อมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
เรียนน่าจะหยุดปีใหม่แล้ว
เออแสดงว่าน้องไชก็บ่ได้ไปเนาะ
มันใช่น่าจะ เนี่ยไปทางหัวเตียงเพิ่นจัก
อื
ทางขามเซ
มอืมๆ โดยโดยโดยและตอนแลงๆจั่งสิไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละมื้อเป็นมื้อวัน
มันหยุด
วันจันทร์เนาะอ่าก็วันวันจันทร์วันหยังก็คือบางท่านเพิ่นก็ไปโรงเรียน
วันปีใหม่วันนี้แหละเขาเจ้าหยุดหลาย
อ่า แต่ว่าเดินทางกลับมื้อแลงทางบ่เสียงเนาะ
แม่นครับ
ตอนแลงๆเอ่อ
แลงสี่ห้าโมงแล้ว
อ่าๆนี่ก็ ว่าสิกลับตอน พักเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นตอนเที่ยงๆก็จะได้เดินทางกลับคือกัน อ่าอยู่ก่อนอีกอยู่ก่อนมื้อแลง
เอาหั่นแหละเนาะจังว่ากันบัดนี้
<laughs> โดย <laughs>
พู้นแหละน้องเพิ่นอยู่เทิงพู้น
โดยโดยเดี๋ยวเข้าไป อ่าถามไถ่ทางน้องเพิ่นก่อนเด้อบ่เชียงเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะว่าเยอะเบิ่งเออหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย <laughs> แล้วเราก็ไปคือกันแหละนี่ก็บ่เชียงเอ้ยเดี๋ยวไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดหน้าเรือนหน้าบ้านเรือนชานเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นหม้องอยู่ หม้องพักอาศัยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบุกเบิกเพิ่นได้เลยนี่พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่เนาะ อาๆคักแน่ดีดอกพี่น้องเอ้ยขออนุญาตขึ้นเรือนเพิ่นก่อนเนาะ อ่าทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เด้นี่เด้ โอ้ไม้อันเพิ่นกาดนี่ก็คักแท้นี่เนาะ อา โดยสบายดีล่ะ โดยพากันเฮ็ดหยังน้อ
มาแต่โรงเรียน
มาแต่โรงเรียน โอ้โดยโดยเจ้าบ่น้องชื่อน้องปูนาหั่น อ่าเจ้าอยู่กับไผล่ะ
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องโอ้น้องเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้อยู่กับน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่โอ้แนมเข้าไป โอ้ปลากระป๋องบ่เตียงทองพี่น้องเทอเลอร์อยู่เนาะ
โดย
<laughs> ได้เป็นแก๊สเลยบ่น่ะ
โดย
อา ได้
ลอย หมดนั้นลอย
เบิดแก๊สน่ะร้อยหนึ่ง
โดย
ร้อยร้อยปอง
บ่แม่นลอยปอง
ร้อยหยังอะ
กลัวลอยปอง
กว่าร้อยปองอีก
มันเป็น
สองร้อยบ่ สองร้อยกระป๋องแม่นบ่อีหล่ะ
แม่แม่
เออ
มันเป็นถุงแบบนี้นี่ชิปนี่
อ่านับ นับเบิ่งดู อ๋อนั่นสิบ
โดย
มันมีอยู่จักแพ็คบัดนี้
มันมีแต่นั้นลอยลอยลอยเพก
อ๋อมีเออมี <laughs> คือหลายแท้มีอยู่ร้อยแพ็คบ่
โดย
อืมแม่นบ่อีหล่ะยังยังยังเหลือจักแพ็คตอนนี้
โดยยังเหลือสามเพก
ยังเหลือสามแพ็ค
โดย
โอ้แสดงว่าโอ้แซ่บเด้นี่เนาะ
โดย
ยังเหลือบ่หลายนี่เนาะ
โดย
เออโดยโดยอ่าบ่แม่นมีอยู่ร้อยป่องบ่อีหล่ะแก๊สหนึ่งมีอยู่ร้อยป่องหรือสองร้อย
ลอย
จื่อได้บ่ร้อยเนาะ
โดย
อ่าจำได้แต่ว่าแก๊สหนึ่งมีอยู่ร้อยเนาะ
โดยลอยเหมือนเป็นถุงเลย
อ่า
เขามัดไป
ร้อยเนาะ
โดย
อืมเจ้าอายุจักปีอีหล่ะ
สิบสอง
สิบสองปี
โดย
เรียนอยู่ห้องปใดน่ะ
ห้องปหนึ่งห้ากะขาวมือนี่
ห้อง
คู่
ห้องปหนึ่ง
โดย
กำลังสิกำลังเข้าโรงเรียนนี่
โดย
อ้าวแต่กี้ไปอยู่ไสแต่กี้บ่ได้เข้าบ่
เอาน้อง
เอาน้อง
โดย
โอ้แต่ก่อนอยู่กับน้องนี่แม่เจ้าได้ไสล่ะ
แม่เฮาไปส่งแหงเขา
แม่เจ้าไปไปส่ง
โดย
ส่งหยังเกาะ
ส่งแหง
ส่งแรง
โดย
แรงนี่คือหยังน้อ
คือว่าเขามาเอาแหงเฮาเขามาเอาแหงเฮาก็เฮามาส่งเขา
เพิ่นมาเอาแรงเรา
โดย
แล้วเราไปส่งเพิ่น
โดย
เออเว้าคือบ่เข้าใจน้อบาดนี้หมายหมายความว่าจั่งใดเอาแรงเรา
<laughs>
แปลว่าเพิ่นมารับเราไปเฮ็ดเวียกนั่นบ่เฮ็ดงานน่ะบ่
โดย โดย
อ๋อ
บ่ได้จ้าง
อืมบ่ได้จ้างบ่
โดยว่า
ไปไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นนี่บ่เฮ็ดเวียกหยังอันนั้นน่ะ
โดย กลมัน
กวนมัน
โดย
อ๋อโดยโดยโดยกวนมันอ่าเพิ่นบ่ได้จ้างเพิ่นไปเพิ่นไปมาหาขอแรงเราไปกวนให้เพิ่นซี้บ่อ๋อ
โดย โดยเฮาเขาไปไปกลมันเฮาก่อน
อืมแบบว่าเปลี่ยนกันซี้บ่
โดย
มื้อนี้ข้อยไปกวนมันเจ้า
โดย
มื้อนี้นี่เจ้ามากวนมันข้อยซี้บ่
โดย
อ๋อแบบว่าขอเหือขอแรงกัน
โดย
ช่วยกันไปซี้บ่อ๋อโดยโดยโดยเคยเห็นบ่าวบ่เคยเห็นบ่
โดย บ่เคย
<laughs> บ่เคย
โดย
เออบ่เคยมาหาเนาะ
โดย
เออแต่ว่าอ่าในทีมงานบ่เตียงนี่จำไผได้แหน่
บ่เตียงก็มาแล้ว
มาแล้วบ่มื้อนี้
โดย
เพิ่นมาตั้งแต่จักโมง
บ่ ว่าเมื่อวานนี้เขามา
อืมอือๆเมื่อวานนี้เพิ่นมาเนาะ
โดย
เออๆๆคือเห็นเพิ่นรุดที่รุดทางใหม่บัดนี้น่ะ
ว่าเขาสิเฮ็ดเรือนให้ใหม่
อ๋อสิเฮ็ดเรือนให้
โดย
โอ้คักแล้วซั้นเนาะ
โดย
อ่าดีใจนำน้องเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดเรือนใหม่เลยบัดนี้น่ะ
โดย
โอ้เพิ่นสิย่อให้มื้อใดล่ะ
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ทันรู้เนาะ
โดย
อืมอือๆอ่ามีแต่ว่าถ้ารอติดตามเบิ่งเนาะอาๆ
โดย
เป็นจั่งใดชีวิตครอบครัวเรือนชานเจ้าอันนี้แบบอ่าไผมาหาเจ้าแต่บิด
แต่เราเจอพ่อเชียงก่อน
อ๋อพ่อเสียง
โดย
พ่อเสียงเขามาหาโอ
โดย ว่าไปเราไปหาหน่อไม้แล้วเราเจอกับพ่อเสียง
้ โดยๆ
แล้วเจอนั้น แล้วก็เขาบ่ได้ไปหาได้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเขามาหาอยู่นี่
โอ
เราไป้เอาฟืนตอนเขามาหา
อ๋อๆแต่ก่อนน่ะไปหาพื้นหาดัวธรรมดาของเราเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นพบพ้ออยู่ทางบ่
โดย
แล้วก็ตามมาเบิ่งเรือนเบิ่งชานบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยๆบัดพ่อเจ้าได้ไสล่ะ
พอเราก็ไปส่งแฮงคือกัน
อ๋อพ่อก็ไปเนาะ
โดย
อ่าแล้วเจ้าอยู่กับน้อง
โดย
อืมเจ้ามีจักคนนี่อยู่
น้องสอง
น้องสองเจ้าลูกกกเลยบ่
โดยอายเรา บ่แม่นอายเราผู้นี้ไปโรงเรียนแล้ว
อืม อืม อือๆๆอาเพราะว่าเจ้าไปโรงเรียนแล้ว
โดย
เจ้านี่ก็ประมาณจักโมงจั่งสิไปนี่
บ่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไป
ไปแล้วก็เมื่อว่าว่ากลับแต่โรงเรียนแล้ว แล้วก็เราก็บ่ได้ไปอีก พอเชียงบอกว่าย้านหมู่พอเชียงมาเด้
อืมแล้วก็เลยอยู่ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อมื้อใหม่ก็จั่งสิไปเนาะ
โดย โดย
อา
พอเชียงบ่ได้ว่าก็เราพักแหล้วแล้วเช้านี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
<laughs> อาๆก็คือมื้อใหม่ก็เรียนปกติเนาะ
โดย
อาเพราะว่าเพราะว่ามีทางทีมงานเพิ่นสิเข้ามาหาเพราะว่าทางอ่าทีมงานเพิ่นก็สิกลับมื้อนี้เด้ล่ะอ่าเพิ่นสิกลับอ่าบ้านบ่กลับเซโนบ่เคยไปบ่เซโนบ่เคยไปเนาะ
โดย บ่เคยโดย
อาอาๆเพิ่นสิพากันกลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้แม่นครอบครัวน้องปูนาเนาะพี่น้องเนาะโอ้หม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นก็ป๊าโธ่อ่าพื้นไผก็จุอยู่นี่เลยบ่อีหล่ะนี่
โดย โดย
ป๊าโธ่พื้นก็พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขึ้นมาจุอยู่ในเรือนเลยอันนี้เนาะ
โดย
มาจุมาสุมมาหลังอยู่เทิงเรือนเลยพี่น้องเอ้ยพู้อ่าสังกะสงกะสีก็จนดำเบิดได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โดนแล้วเนาะ
โดนแล้วเด้ โดย
อืมแต่ว่าไม้ตอกเรือนชานเจ้านี่มีครบเบิดเลยเนาะ
บ่ได้ครบ
อืมยังบ่ทันได้ครบบ่ยังขาดหยังนำแหน่ล่ะ
โดย ขาดไม้สิบแปดก็ซื้อแล้วก็ไม่หยังเด้ขาดเด้
อืม อืม ไม้เส้นผ่าบ่
โดย
โอ้จักเขาไม้เส้นผ่าเนาะเจ้าก็เนาะ
กับไม้เฮาปูนี่นะ
<laughs> เออ เออไม้ปูแป้นเนาะ
โดยสังกะส
อืมีผู้นี้น่ะ
ไปสังซี
น้องเจ้าแม่นบ่
โดย
จักปีแล้วเจ้าอีหล่ะ
ห้าปี
ห้าปี
โดย
เอ่อชื่อหยังเจ้า
ชื่อดอกแก้ว
ดอกแก้ว
โดย
อ๋อชื่อดอกแก้ว
น้องเฮาผู้ลอยนั้นบิว
<laughs> อาอาๆๆอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โอ้ยตามผาเฮือนตาซานเพิ่นก็โอ้แนมไปทางใดก็มีแต่ปลากระป๋องบ่เตียงทองเนาะ
โดย
<laughs> เออข้าวสารนี่มาแต่ไสซะซื้อไว้บ่
เขาเขานี่ขายมันซื้อ
อื
ชนีเขาสามล้านและซื้อเขาสามล้าน
ม อืม อาๆไปไปเฮ็ดรั้วสวนเฮ็ดมันอิหยังก็ หาเงินซื้อข้าวไว้เนาะ
โดย
เพราะว่าอยู่ทางบ้านบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
โดย เขาก็เฮ็ดคือกันกัน
อ๋อ มีบ่บางคนเฮ็ดก็มีเนาะ
โดย
แต่ว่ามันบ่ได้หลายพู้นล่ะ
โดยเขาบ่
อืมอือๆ
ดินก็บ่มีน้ำเด้
อืม
ดิน เป็นภู
อือๆๆโดย
มื้อนี้เฮาเข้าโรงเรียนคันเฮาบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วไปเก็บถั่วแฮอยู่
อ๋อปกติเจ้าก็บ่ได้อยู่เรือนบ่แต่ว่าเข้าโรงเรียนก็
ทางเดินไป โดย
อ่าบ่ได้ไปเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าครูเฮาว่า ได้ห้ามื้อหรือว่าสามมื้อจะเข้าพัก
อ๋อ
บ่ถึงห้ามื้อก่อนที่จะเข้าพัก ย้านเขา เห็นหยังนะ เขาดาว
อ๋อเพิ่นสิหยุดปีใหม่แล้ว
โดย
อ่าหยุดปีใหม่เด้ อ่าสิ้น สิ้นอีกปีนี้เป็นปีหยังบัดนี้ ปีสองพันเท่าใด
สามสิบ
อ่าบ่มื้อนี้วันที่สามสิบ
โดย
อ่ามื้ออื่นวันที่หยัง
สามสิบสอง
แม่นบ่
แม่น
มื้อนี้วันที่หยัง
บ่ มื้อนี้
<laughs>
วัน
ว่าครูเฮาเฮารู้แต่ครูว่า ที่สามสิบ
อื
วันที่
ม
มื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบ
โดยมื้อนี้วันที่สามสิบ มื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ด มื้อฮื้อ
ที่สามสิบสอง
โดยยันมือฮือมือฮือนั่นแหละครูพัก
อ่ามื้อฮื้อก็
บ่ถึง
มื้อมื้อฮื้อก็เป็นวัน
สี่สี่มื้อก่อนเด็กครูบ่ฮู้เด้ปีใหม่นี่ดนหรือว่าบ่ดน
อ่า อ่า ปีใหม่ อ่าอีกมื้ออื่นก็เป็นวันที่หนึ่ง
โดย
อ่ามื้อผ่านอีกมื้ออื่นเป็นวันที่หนึ่งถือว่าเป็นปีใหม่บัดนี้
โดย
เป็นเป็นปี สองพันปีนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นปีสองพันยี่สิบสี่ อ่าอีกบัดนี้สิ้น อ่าเบิดอีกเดือนนี้อะแม่นปีสองพันยี่สิบห้าบัดนี้เป็นปีใหม่บัดนี้
โดย
เออพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้เพราะว่ายังบ่ทันได้เรียนอ๋อกำลังเริ่มลงปหนึ่งนี่เลยแม่นบ่นี่ ว้าหมู่หลายบ่ไปโรงเรียน
โดย หลายอยู่
อืมม่วนบ่ไปโรงเรียนม่วนบ่
ม่วนอยู่
อาม่วนก็
ว่าย้านย้านครูคันไผขี้ดื้อแล้วครูตีเด้
<laughs> โย่เนาะคันบอกว่าฟังความครูตีเด้เนาะ
โดย
เออ
ก็บ่เป็นเขียนเลย
เขียนบ่เป็นบ่
โดยฮักกับเขาเด้
<laughs> เออกำลังเข้าเนาะ
โดย
แม่นแหละกำลังเข้ากำลังเรียนก็ค่อยฝึกเขียนไปหลายๆเอากระดานมากระดานมันมีรูปปึ้ม
โดย
กอไก่ขอไข่คอควายงองัวจอจอกชอเสือไปจั่งซี้แหละ
โดย
อ่าค่อยเขียนไปเด้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
โดย นี่เพลงชาติลาวนำแน่
ร้องบ่ได้แล้วบ่เพลงชาติลาว
หัง
บ่ได้
บ่ได้ดอกฮักกับเขา
<laughs> เออค่อยร้องไปเด้อ
โดย
ข้อยฮ้องเป็นแล้ว
อ่า เจ้าร้องเป็นแล้ว
โดย
โอ้เก่งเด้ซะร้องเป็นแล้วเออร้องเพลงชาติลาวก็เป็นแหละร้องว่าจั่งใดซะร้องให้บ่าวฟังเบิ่งดูหะ
ฟังเพลงชาติลาว ชาติลาวตั้งแต่ใดมา เราทุกทั่วหน้าเสริมสุขสุขใจ ความแห้งร่วมจิตร่วมใจสมัครดีกันเป็นกันแบบเดียว เด็กเดียวป้องกันสาวนา สู่ซาทรงเกียรติของลาว สมเสยใส่สิทธิ์เป็นเจ้าและทั่วชนเผ่าสามือพากัน ขอให้เจ้าเอกภาพเป็นผู้เอกศาสตร์ของแม่รบกวนได้กระมวลได้เอกลักษณ์กันพระและสาละไว้ตัดสินใจร่วมสิทธิ์ลาวไปกษัตริย์ลาวไปเส้นความพัฒนา
โอ้เก่ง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 ตบมือให้ตบมือให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็ร้องไปก็ได้ได้ได้เนาะแต่ว่าก็ยังมี
โดนแล้วเขา
อ่าบางคำที่ยังยังบ่ทันได้ถูกเด้อล่ะเด้อบ่เป็นหยังมีแต่ค่อยปรับปรุงไปเนาะอ่าคำใดแล้วเราอ่านหนังสือเป็นแล้วก็จั่งค่อยท่องให้มันร้องให้มันถูกคำเนาะ
โดย คันบ่ฮู้อ่านนะครูบอกแล้วครูตีก่อน
<laughs> เออ
ตีแล้วก็หาก็บอก
อะ <laughs>
เพราะว่า
ครูบอกว่าเราบ่ได้เบิ่ง
ครูตีแหละ ครู
เออ
ถ้าเราบ่เป็น
บอกว่าคันเฮาเขาตีแล้วก็ฮู้
เออ
ว่า คันครูผู้ฮักแพงนะเฮาบ่ฮู้เฮาขี้ดื้อเด้
อาๆ เออ อืมๆๆอาคันครูตีน่ะว่าจั่งใดก่อกี้นี่คันครูตีน่ะรู้ไวบ่
โดย
อืมคันครูบ่ตีน่ะนานรู้
โดย
เออ
เฮาเบิ่งนี่ก็ครูบ่ได้ตี ถ้าเฮาเฮาบ่เบิ่งครูตีเฮาบ่ฮู้น่ะ
อืม
คันเล็บมือยาวนี่ ยาวช่ำนี้นี่
บ่ได้
บ่ได้
ตัดโลดแหล้วเนาะ
เลย ครูตีจนหายเลยเด้
<laughs> เออ เออ ตีไผล่ะ ตีหมู่แม่นบ่
โดย
หมู่เข้าโรงเรียนนั่นบ่
โดย
เออ แม่นแล้วในการแต่งตัว อ่า อาบน้ำ หวีผม ใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยไปโรงเรียนนั่นเด้อ
โดย ว่าผู้ชายตัดเด้อผมเด้อ
อ่า ผู้ชายตัดผมเนาะ
ก็บ่ตัด
เออ
ก็คือว่าไปโรงเรียนนี่ยันตึกตีอยู่เนาะ
โดย คันเฮาผู้หญิงสระหัว
<laughs> เออ สระผมเนาะ
เลย
อืม ผู้หญิงก็สระผมหวีให้มันมัดเนาะ อื
โดย
ม อือๆๆๆ โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าทางน้องๆเพิ่นนี่ก็ เออ เนาะ อ่า ทางหลายผู้หลายคนเพิ่นก็เข้ามาหาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเรื่องเรือนชานนี่งบ อ่า กำลังสิสร้างนี่ยังบ่ทันได้พอบ่ล่ะ มีทางใดแหน่แล้วมาแจ้งค่าไว้นี่
โดย บ่ฮู้คือกันนำพ่อนะ
อืม
ว่าก็จะตั้งเอาออกเบิ่งแล้วก็จะตั้งเบิ่งคันอิหยังบ่แล้วแล้วพ่อเสียงบอกว่าสิซื้ออีก
อืม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อนเนาะ
โดย
อ่า แบบว่าตั้งเบิ่งก่อนเนาะ เฮ็ดไปตามงบประมาณเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าเฮ็ดได้ส่ำใดก็
โดย
อ่า เฮ็ดไปเนาะ ตามงบกำลังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า มื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้บ่
กินแล้ว
เอ้า ได้หยังกินเกาะมื้อนี้
กินอาหารพวกบ่าวมาให้นั่นแหละ
อืม อือๆ หน่อไม้ดอกหน่อไม้ดองเนาะ โอ้ ไม้ทงเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
หน่อไม้ดองคือกัน
หลาย <laughs> เออ
มีหน่อไม้ส้ม
อาๆๆ เรือนนี่หลายปีแล้วได้บ่น้อง
โอ้ยหลายปีแล้ว
อื ม อือๆๆ
เฮาเฮาใหญ่บ่ถึงดอกส่ำนี้ส่ำน้องเฮาผู้ลอยนั้น
อืม อืม
เฮาอยู่เรือนนี้
เดี๋ยว อยู่นี่บ่ พากันนอนก็นอนอยู่นำกันเบิดนี่บ่ นอนอยู่นี่บ่ จะนอนอยู่ไส
นอนเรือนสาว
จะนอนอยู่เรือนน้าสาว
โดย
อ๋อ ทางน้องปูนาเพิ่นนอนอยู่เรือนน้าสาวเนาะ แต่ว่าพ่อกับแม่นอนอยู่นี่บ่ อื
โดย
ม
พ่อกับน้องผู้น้อยนั่นแหละนอน
อืม น้องผู้นั้นก็นอนอยู่เรือนน้าสาวเนาะผู้นี้เนาะ
โดย
เออ <laughs> โอ้ย พี่น้องเนาะ ทางน้องน้องๆเพิ่นก็กำลังเป็นตารักตาแพงเนาะ อ่า ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่า ก็ก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องราวปานใด บ่าวก็มาใหม่ๆเนาะ
โดย
อ่า เห็นแต่ทางบ่าวเตียงบ่าวหยังเพิ่นเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามีข่าวดีเรื่องเรือนแล้วเนาะน้องเนาะ แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็
โดย
อ่า คือหลักๆอีหลีก็คือเรื่องข้าวเนาะ
โดย
อืม เป็นผ้าห่มผ้าแพรได้อยู่ได้กินเนาะ เพิ่นก็เพิ่นก็ช่วยนำได้แล้วบ่อีหล่ะ อื
ไหวนิดนึงอยู่
ม น้ำกินนี่ไปเอาอยู่ไสน้ำกินนี่
น้ำนี่
สาม
ไปเอาอยู่น้ำสร้างแต่
น้ำสร้าง
แต่บ่เสียงเอา น้ำสะอาด
น้ำกระตุกอ๋อน้ำน้ำตุกมาให้เนาะ
เลย
อืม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  เนาะพี่น้องเนาะมันก็ร้อนนั่งไปนั่งมาที่นี่คือจังว่าอุ่นมันนี่คือร้อนแต่บัดนี้เนาะ
เลย
<laughs>
วันนี้หนาวอีหลี
หนาวแรงบ่วานนี้
โดย
เออมื้อนี้ธรรมดามื้อนี้เนาะ
โดยวันนี้คันไผ เฮาก็อาบน้ำจะแข็งกระโต
<laughs> ก็ตัวจนแข็งเนาะ
เลย
อืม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 ดีใจบ่อีหล่ะเจ้ามีผู้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยจักดีใจบ่
ดีใจอยู่
อืมบ่ได้คิดได้ฝันได้ว่าสิมีผู้มาช่วยเราแบบนี้เนาะ เออไผไผน่ะ
เฮา
ไผ
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
บ่ฮู้เด้
โอ้ย
เออ
คือว่าดูบ่แหละระมอน
โดยสบายดี
เจ้า
โดยสบายดี
โอ้ย
เป็นไดน้อ
อันน่ะมาจากบ้านนา
โดย
อันน่ะน้องชาย
คือมานกมือใส่แบบซี้น่ะ
น้องชายน้องชาย
ฮะ อึบอึบเฮ้ย
อืม
แบบใดก็
ถ้าไหนบัวให้เด้บัวให้ปากกลาเรกเด้อ
ฮะ
เจ้าบ่แลบีบะไหม
เนี่ยปากกลาเรก
พ่อแม่ โอ้ย พ่อแม่เขาธุระเนาะ น้องชาย
โดย
มาจากอันน่ะ แคนาดาเลยเขาเลย
ไผน่ะ
เจ้าน่ะ
อยู่ไส
เจ้าน่ะบ่แม่นคนอยู่บ้านนี่นะ
โดย
นะ
แบบอ่ามาแบบเดียวกับบ่เตียงกันเด้มาแบบเดียว
เบาเตียงหวะ
มาแบบเดียวกัน
โอ้ย
อ่า
อันน่ะเบาเตียง สำหรับ ยกตัวอย่างว่าเบาเตียงน่ะ ฮักแพงสองหมู่บ้านยกตัวอย่าง
โดย
สำหรับสองหมู่บ้านแม่นด้อยพัฒนาทั้งเบิดเนาะ
อ๋อ
ไป
อยู่ไสน่ะ
อันนี้ไปลงไปพุ่นก่อน บ่พี่เนี่ยปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเพิ่นแล้วก่อน
พ่อ บ่พ่อแม่ ธุระเนาะ
แม่เนี่ยปากกลาเรกเด้อปอก
อืมอืมอืม อ่าอ่าโอเคโอเคพ่อโอเค <laughs>
เอา อันน่ะ บ่เป็นหยังดอก
โอ้ยบ่ต้องนุบมือก็ได้ <laughs> เนาะคุยกันเองก็ได้โอ้ย
สำหรับคนลาวน่ะ
โดย
ย่อมือนบสิบนิ้วกราบได้เนาะ
บ่เจ้าเป็นผู้เจ้าเจ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าเฮา
บ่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 นี่นี่ อันน่ะสิบมือค่อยมี
<laughs> โดย <laughs> อันนี้สบายดี <laughs> เฮ้ยเนาะ
เมาเหล้าแล้ว
ฮะ
เมาเหล้าแล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้องเพิ่นเออเนาะ <laughs> <laughs> เพิ่นเป็นคนบ้านนี้บ่ล่ะ อืมจักมาแต่ไสแม่นบ่บ่รู้บ่
โดย โดย
อืมอือๆ
ย้านป้าลุงเขานี่แหละ
อือๆๆๆ
เป็นพี่น้องแหละ
อือๆเอาอีหล่ะบ่าวเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อน้ำซื้อในกินเด้อล่ะเด้อ้
ขอบใจเด อเอ้
เอ
ย
อพี่น้องเอ้ยไว้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
เอ้ย เอ้ย
อืมๆบ่ได้บ่ได้ซื้อบ่บ่ได้ซื้ออันข้าวต้มขนมมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อาเอาอีหล่ะเอาไว้ซื้อนมกินเด้อ
ใจเด้อ
<laughs> โดยเพิ่นแหละเรียนมื้อหน้าว่าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดยโดยได้คุยกับน้องปูนาเพิ่นแหละเนาะอ่าตอนค่ำเพิ่นว่าแม่จะมาแต่เวียก
โดย ไป
ค่ำเพิ่นว่าแม่จะมาแต่เวียก
บ่คำปานใดดอก
บ่ค่ำปานใดเนาะ
โดย
โดยโดยเอาเดี๋ยวเขาว่าเขามาหาใหม่เด้อ
โดย
โดยดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยสบายด
สบายดีี
<laughs> มาบ่าวขอไมค์แหน่อ่าเดี๋ยวว่าสิมาเล่นนำใหม่เด้อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตกใจเบิดกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แทนอ่าขอตัวไปก่อนเนาะลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าผิดพลาดประการใดก็ <coughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆอันนี้จะเป็นเรือนของทางอ่าน้องปูนาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นและเพิ่นพักอาศัยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่โอ้ไม้ตอกอ่าเพิ่นถือว่ามีครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกะเตรียมไว้อ่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะไม้ตอกเพิ่นถือว่าอ๋อมีแต่หน้าใหญ่ๆมีแต่ไม้ลอยๆพี่น้องเอ้ยเนาะตีนซุ้มตีนเสาก็มีอ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยโอ้อ่าอันนี้จะก็สิเป็นหม้องอยู่หม้องเซาหม้องพักหม้องเซาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางหมอแสนสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพอดีว่าแวะเข้ามาหามาเยี่ยมมายามถามไถ่ทางอ่าน้องปูนาพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่ายกดีใจกับทางครอบครัวเพิ่นหลายๆที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้มาชดช่วยอ่าครอบครัวเพิ่นซานเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็นี่ไม้ตอกก็ถือว่าโอ้ยคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ย